ตรงไหนซ้ายขวา
ได้หมดครับมากเลย สู้ทุกที่อยู่แล้วจะไปครับ
ไประเบิดดีกว่า ระเบิดซ้ายมือ มีธงอยู่ใกล้ สวัสดีนายคนไทยเปล่าวะ ไทยกัวไทยกัว
มันไม่มีทางเข้า
หนีดิ
ก็ขึ้นราคาไม่เป็นไร
เดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยมันเก็บใครเก็บคนอื่นเก็บ
ไปนี่อยู่นี่
ตรงนี้ก็มีเนี่ยที่ mark เนี่ยฟ้าเหลือง
เอาเลยเอาเลย
รอถัดไปเลย
จะถึงพื้นแล้วจะถึงพื้นแล้ว
เอาเดี๋ยว
เอาไม่ทันถึงพื้นแล้ว
ทันปะ
นะอันที่3นั่นน่ะ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่อันที่สาม
สามแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่อันที่สามเมื่อกี้อันที่สอง
สีเหลืองอยู่ใกล้อ่ะแมทชิ่งเก็บ
ไม่ใช่เวส
อันใหม่ไงเก็บดิไม่เอาแล้วหรอ
นึกว่าให้เก็บของไม่ใช่ของ
เก็บแม่งหมดเราจะรวยไปด้วยกัน
เอาใครตีผมอะ ผมทำได้คุณก็ทำได้
ไม่จะเอาจริงๆแล้วจะเอาเกาะมันมีเกาะอ่ะ
เอลเลย
คุณเอาก่อผมเอาเซลนะ ไม่มีหรอวะ
สามอยู่โน่น
โคตรไม่โดนเลยเว้ย
มีตัวโดด
คุณเอ็มได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เปล่าผมหาเซล เฮ้ย
โอ้ย
ตายแล้วมันขาดใจตายแล้วไป อยู่บนดาดฟ้าครับ
ไม่ชมพูมันจะแย่งผมเฮ้ยโอ้โหเลย
ขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไป
อ้าวไม่มีเกาะโอ้เซ็ง อ้าวอันสุดท้ายนู้นเหรอ เวรกรรมเราก็นึกว่ากล่องนี้กล่องสุดท้าย
เร็วเร็วเร็วไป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 ไอ้ชมพูวิ่งเร็ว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 
ไปแล้วนี่กอเจ็ดกอเจ็ดกอเจ็ดอยู่กับผม ชมพูมาแล้วชมพูมาแล้วไปแล้ว
ช้า
ร้อยผมก็นึกว่าอันนี้กล่องสามไง
สตาร์ทนานไปหน่อยไปร้านค้าร้านค้าไป
ไปซื้อของ
ไปซื้อนี่อ่ะไป ใครขึ้นรถเปล่ามีใครขึ้นรถเปล่า
อะไรไปเลยขึ้นมาหมดละ หน้ามีต้นมาดูก่อน
ผมซื้อ
เฮ้ยโยนตังค์ให้ด้วยว่ะคุณเอฟ เก็บเลยเก็บเลย เก็บแล้วอ่ะไม่ออกเลยว่ะ
ไอ้ล่วงอ่ะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ดอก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 
อ้าวแล้วร้านค้าอยู่ไหนอ่ะไอ้นั่นน่ะช็อปที่ซื้ออ่ะ
แม่เรียกไปนอน
ไอ้นั่นน่ะโหลดอ่ะอ๋อเออโยน
เนี่ยนี่ป่ะ เนี่ย เดี๋ยวโยนทิ้งเฉยเอาเก็บคนนึงเก็บคนนึง
แม่เรียกไปนอนเหรอ
ใส่เมียเรียก
โมโหเปล่างอนเปล่า
ขวามือ
เฮ้ยมันอยากเก็บรถเอาเฉย
เหลืออะไรอ่ะเหลือหน้ากาก
ตักกับละ
UAV 616
ทำไมผมไม่เห็น
ตั้งหน่อย
6212
UAV วะ
ตั้งหน่อย ตั้งหน่อย
ผมเปิด UAV แล้วก็ไม่เห็นเหรอวะ
เปิดไปแล้วเนี่ย ก็เปิดแล้วเนี่ยมันก็ วุ่นหึงๆอยู่เนี่ยอ้าว
คนนี้ขอตั้งหน่อยเลย
สายวิ่งมาสายวิ่งมา
advance ไป
เรียกขอตั้งหน่อย เอ๊ะ อะไรดี
ไปยังอ่ะเปิด UAV แล้วต้องได้ยิงคนนะ
อ่ะ
ไปดิขึ้นรถ
ขึ้นละ
เฮ้ยอันนี้เอมาแปลกว่ะ
นี่ตรงนี้นี่ไปนี้นี่ไปนี่ไปนี่ไป mark เฮ้ยสักสองตัวเหรอสองตัวก็ได้นะ
ตรงไหนอ่ะ
ผมเก็บ scavenger กลับไปนี่รวยเลยใช่ไหม
เนี่ย mark นี้ก็ได้ เลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาไป อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
หลังเข้าหลังเข้าตัวนึง
เปิด advance แล้วต้องเอาให้คุ้ม
ตัว
พอ advance หมดแล้ว ปาเข้าวงแก๊สมาแล้ว
Advance ทำไมมันหมดไวจังวะ
ลาน้อยอะเดี๋ยวนี้ ไป
มาที่ไปครับ
เอาตรงใกล้ๆที่สุด นี่
ไม่มีเลยว่ะไม่นู่นเลย
ถ้าใกล้ หมดวงก็บอกนะ ไม่เอาใช้อันนี้แหละวะ อ๋อมา
ชั้นสอง ขึ้นหลังคาได้ด้วย
ผมเอไวกว่าผมอีก
ว่าแล้วขับรถเข้าไปจริงๆด้วยแม่งดื้อไอ้นี่
จะเคยดูจำไม่ได้รู้ว่า ต้องใส่ลองใส่ดูสิ999
ดื้อดื้อ
222 999อะไรก็ใส่ไปดิ เฮ้ยข้างหลังเลย
อ้าวใครเก็บอะไรวะ
มึงก็มาใกล้เกินมาอีกตัว มาอีกไหม
มีตัวนึงมีตัวนึง
รอตะกอกกูหมดเลยมันอยู่ตรงนี้พอดีผมก็เลยเก็บ
ไปเบาวะ
ไปดิกับเมื่อกี้กับเบ้า
เก็บปุ๊บคาปั๊บ
เก็บปุ๊บโผล่ปั๊บอะ
เนี่ย
บ้านนี้อะบ้านน้อง บนเขา
หลังเลย
ไม่ขึ้นใช่ป่ะ แต่ว่า
วิ่งไปแล้วหนู มันน่าจะเป็น อ๋อจอด นี่ไงข้างล่าง
เนี่ยขวามือ
เฮ้ยยังไม่ได้เติมก่อนเลยวะ
เดี๋ยวมา
มันอยู่ไหนวะ
หาอะไร
นี่ไง
เครื่องตัวเองเองไม่ได้แล้วไป
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยจะไปไหน
ไหนได้ เอากับเมาส์ยังไม่ออกสี่รหัสเลยมันมีอยู่สี่รหัส ก่อนทำงานก็ยังใช้ได้ ตอนจะเกิดอะไรหรือเปล่า นึกลองนึกดูก่อน
หรือกล่องส้ม <laughs> อีกก่อนเลย
อ้าว วิ่งตามมานะ
เป็นไร ยัง
สองตัวนะ โดดลงสองตัวนะ
หมายถึงคุณจะยิงเหรอหรือว่าให้ไปยิง
ได้
ดีแต่กระตุกก็ดี
ติดเหลี่ยม
โอ้โห
โอ้โหคือ
ผมไป รอนู้นเลย
ขวามือ
แตก ตายไปซัก
อย่าห้าวกับพี่หนู ไปรถ
พวกนี้จบกันแล้วแต่นี่แล้วล่ะ
น่าจะบวกแล้วใช่ไหม
มันน่าจะเดาวงได้แล้วอ่ะ มีตัววิ่งปะ
เหมือนได้ยินแบบ
เอาเสียงกลองเวลามันทำ quest ออกได้ปะวะ แม่งโคตรได้นี่เลย
เอฟเฟกต์นะรำคาญนะ
ไม่ได้อยากจะฟังอะไรเล้าๆ
มันตื่นเต้น
เอฟเฟกต์เหรอ
นี่
ไปซื้อของกันช้อปปิ้งกันเนี่ย
คือเขายิงโดนรถเราบ้างเมื่อกี้
trophy แตกแล้วป่ะ ขาดแล้ววะกล่องกระสุนของมีครบละ
มีกล่องก่อแล้ว UAV Advanced แม่ง
เออ
เดี๋ยว
advance แล้วไล่ยิงสักแท็กตี้หนึ่งไหม
ได้ดิ
เอาไหม
ได้หมดฮะ
เออขับรถหนึ่งคนนะเฮ้ยหลังเข้าวะ ไหนวะ
ไม่มีข้างหน้ามีข้างล่าง
นี่ที่นี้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 คุ้ม
เอ้าทำเป็น Advanced ยังเอ้า
มาไปรับ
ขอตั้ง 2,000 ดิขอตั้ง 2,000 ขอตั้ง2,000ยน
แล้วแล้ว
ขอตั้งมา2,000พอ
มัน ad แล้วนะมัน advance แล้วนะ
ไม่ผมจะซื้อเก็บไว้อีกอันหนึ่ง ไป
เอาตีนั้นหายไปไหนวะ
รอแม่งเนี่ยยิงมาไกลแล้วนะ
เนี่ยข้างล่างวิ่งมาแล้วเนี่ย
ยิงเลย ขึ้นรถเลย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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอาหายโอ้หายโคตรไวเลยอ่ะ
บ้านหายไปไหนวะ
มันวาร์ปแบบ
อยู่ในบ้านเหรอ อยู่ไหนวะ
เนี่ยมีคนรอบเล่นรอบอยู่เนี่ย
หลังบ้านเหรอเอาที่นี่ไง
ตาย
ตีนี้
ตกหมดเลย
ขึ้นรถ
ไป
แตกนะเขาจะแตกนะเขาจะแตกนะ
เออรถจะแตกนะ
ไม่เราไปลงห่างๆอยู่แล้วมาให้หน่อยไอ้ตี้ตรงนั้นน่ะตี้ shop เหรอ มันคือ shop ป่ะวะ
ตีช็อปใช่
โอ้หกตัว
ใช่ใช่
เราลงบ้านนี้ลงบ้านนี้
หกตัว
นี่ลงบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
เหี้ย UVV หมด
นี่ลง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 นี่ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสอง
ไป
เหลืองหนึ่งเหลืองหนึ่ง บ้านฝั่งนู้นบ้านฝั่งนู้นเหลืองหนึ่ง นี่อยู่นี่ นู่นน่ะอยู่ที่รถอ่ะอยู่ที่รถอ่ะ
วางรถระเบิดนะ หลังเข้าหลังเข้าหอเข้าหอเข้าข้างหลัง
ข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่งอยู่ไหนวะ ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตายสัตว์เจอลูกซองตายเหี้ยเผาแม่งให้หมด
ตายข้างในบ้านตายข้างในบ้านตาย เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ
เคลียร์ครับไอฮอมาก็เคลียร์
ที่หอกันติเคลียร์ด้วยโอเค
เคลียร์เคลียร์ <laughs> เจอลูกซองระเบิดดิ
เดี๋ยวใส่กรอบกัน
เปล่าอ่ะเออลูกซองไฟเข้าท่า
กองไฟโหดจะไรแล้ว
เฮ้ยซื้อของได้นี่หว่า ซื้อของวะ UAV แล้วก็ไล่
รั้วเลอะหายหมดเลยอ่ะ <laughs> รั้วเลอะกระจาย แต่แม่งใช้อะไรรู้ป่ะไม่ใช้หน้าไม้
ผมไม่ซื้อของนะผมไม่ซื้อของนะ
ได้ได้
ไปจัดไป
ไม่ใช้หน้าไม้ไอ้นั่นน่ะวิ่งไล่ยิงหน้าไม้อย่างเงี้ย
ทำไมมันช้า
กูด้วยกูดีกว่า
โหเฉาเลย โอ้ย
เปิด advance ต่อแป๊บนึง
โหบ้านนั้นเหรอ เล่นบ้านนี้ก็ได้นะ แต่ต้องเคลียร์บ้านนี้ก่อน ไปขวาวิ่งหนึ่ง หลังเข้าอีกหนึ่งหลังเข้าอีกหนึ่ง
แตก
โอ้โห
นึกถึงภาคสอง
นี่ครับเคลียร์บ้านนี้ก่อนไปเคลียร์บ้านนี้
เอารถไปรถมีไหม
ไม่มีครับ
ระเบิดไปแล้ว
หลังกำลังวิ่งตามมาหนึ่งนะ
มีซ้ายตัวหนึ่งนะซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งเห็นปะ
ไกล
ผมขยับแล้วนะมาคลองแล้ว น่าจะบอดมันวิ่งเข้ามาหาผมแล้วนะ
ยิบไฟต่อ
หรือบ้านเขียวครับ บ้านม้าเขียว
ไก่เนี่ย
ไปบ้านซ้ายก็เยอะว่ะจับบ้านซ้ายก่อนไหม
เอาไหน เอาเตะซ้าย
บ้านซ้ายก่อนไหม เยอะดี
ซ้ายกับซ้าย
นี่แหละ
แหมพอกูจะถึงตีศัตรูไอ้นี่หมดทุกทีเลย UAV
ทางนี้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  เช็คตำแหน่งมันไกลๆก่อนนะ
ผมว่าน่าจะคนนะตีนะดูแล้วบ้าน
คนดิ
ใช่ใช่ เห็นตำแหน่งปะ
ไม่เห็น
หน้าผมวิ่งมาละหน้าผมวิ่งมาละคุณอยู่ไหนอยู่หลังผมปะ
ใช่ใช่อยู่เนี่ยข้างล่างเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่นะ นั่น
ผมเปิด UAV ให้ไป
ลงรถอะลงรถอะ
โอ้ยทักทุกที่เลยคุณไม่ได้แล้วต้องออกคุณ
โอ้หลายตี้หลายตี้
ทักซ้ายขวาเลยไม่ได้ไม่ได้
หนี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 เต้หนี
บ้านเขียวไปเคลียร์บ้านเขียว
บ้านเขียวมีตัวเดียว
ลงบ้านนี้ก่อน ไม่ได้มีตัวเดียวนะมีหลายตัว ถ้าล่าสุดที่เห็นอะไปแล้วแบบชิง
ตายตาย
ตัวเดียว
บ้านนั้นผมว่าไม่ปลอดภัยเราควรอยู่บ้านนี้ดีกว่า
โอเค บ้านนี้ก็บ้านนี้ยิงยากต้องไปบ้านนี้ต้องไปบ้านนี้ แต่บ้านนี้
ผมไหมอ่ะ
โมครับแต่ว่าเช็คนะมันมีตัวอยู่แล้ว เฮ้ย
หลังรถหลังรถ
หลังรถ
ตายตายตายไปเลย
แต่บ้านนี้มันจะปีนหลังคาเข้ามาได้อยู่ แต่ทีนี้ต้องรอดูวง
เขาข้างบนเขา
ที่บ้านนี้ก็ได้เปรียบนะบ้านเนี้ยหลังคาบ้านเนี้ยไปเปล่า มองเห็นกว้างด้วย
ไปไหนก็ไปไปได้หมด
ไป
แต่มันอยู่นอกวงก็คนเดียวไม่นอกใช่ไหม
มันอยู่ขอบวงแหละเราก็จะพิงวงแล้วก็เข้ามาไง มันก็จะมีความยากแหละแต่ว่าผมมองว่ามัน
มันก็มันดี
safe กว่า ที่เราอยู่ตรงกลางแล้วโดนลุม <laughs> จากประสบการณ์แล้ว
บ้านเก่าเราที่เพิ่งมามีคนโดนระเบิดของผม
โอเค
มีบอทมีบอทมามีบอทมา
อุ้ยหลังยิง
เต้มีกล่อง เกาะแล้วนี่เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่แล้วกัน ขอเปิดเกาะแล้วผมไปเอาโดรนเอ้ย
ผมว่าตรงนั้นถล่มมันหนักมาก
สุดท้ายมันจะขึ้นมันก็คงขึ้นเข้าไอ้ตรงนี้แหละ โดน
เขา
เดี๋ยวเตรียมย้ายกลับบ้านในตัวที่เรามาเมื่อกี้นะ เฮ้ยมันยิงมาไม่เห็นตำแหน่งแล้วโอ้โหแม่งแป๊บเดียวเองอยู่ไหนวะ เฮ้ยยังยิงอยู่อ่ะยังอยู่อ่ะอยู่ไหนวะ
มันอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่งั้นแหละ
ไปเราต้องอุ้ยสไน โอ้โห ออกซ้ายออกซ้ายไปออกซ้ายวงมาละไปบ้านเดิมที่เราอยู่อ่ะที่เรามา โอ้สไนเยอะเลย ดาว ตาย
แต่บ้านไหนเนี่ยเอามาเขียวออกด้วย บ้านนี้
โหต้องหาทางขึ้นว่ะถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวก่อน
พลังอะไรเต็ม
เหลือสี่ตี้นะสี่ตี้
เต้วางระเบิดไหม
เฮ้ยหรือว่าเราจะไปเล่นบนเนินนะ
ไม่เรายังไม่ได้อยู่ยังไม่วางดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้มี
ไม่วางนะ วงมาแล้วเราเสียเปรียบ
เตรียมโดนเตรียม
เฮ้ยทะลุว่ะทะลุว่ะบ้านทะลุบ้านทะลุออกซ้ายออกซ้ายวิ่งซ้ายเลย
รู้ดิไม่
เข้าบ้านนี้ได้ป่ะเข้าบ้านนี้ได้ป่ะ
มีตัวหนึ่งข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
ขวาก็มีขวาก็มีเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ตายตายตาย
ข้างหลังหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ตายต่อ
เหี้ยเกือบตาย
ใครรอดรอดทุกคนใช่ไหมรอดทุกคนใช่ไหม
รอดรอดรอดผมใช้เซลล์
ไปเหลืองเหลืองเหลือง มานี่มานี่มานี่
ตายตายตายหมด
มันเดิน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 ขวาเห็นปะนี่ เราต้องอยู่นี้เราต้องอยู่นี้ เฮ้ย
เห็นผม
เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะผมอยู่ฝั่งนู้น
ผมเล่นนี่นะผมเล่น
เอ้าเหลือแค่สองตี้เหรอเดี๋ยว
ได้
เราอยู่
ผมใช้โดน ผมอยู่ข้างบนหมดเลยว่ะ
ใครมีของเล่นบ้างอะ
อันนี้
สามตัวเห็นปะ
เหลือสองตัวละ มาให้หน่อยมาให้หน่อยมาแล้วใช่
ไม่ใช่อยู่ประมาณนั้นผมเปิด UAV ให้แล้วอะ
ตรงไหนอะ ตรงไหนวะ
เข่าแล้วประเด็น
โอ้โหแม่งดึงขึ้นบนว่ะ เฮ้ยชาโดไม่มีเกาะ
ไปแล้วไปแล้ว
หัวผม เกาะแตกเกาะแตกเอาเลยดาวตาย
ตาย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อยู่ตัวเดียวอยู่ตัวเดียว
มีเซลว่ามีเซลว่า
ไม่มีหมดแล้วนี่ หลังหินหลังหินหลังหินเต้ระวัง
เฮ้ยอย่า รีบโผล่อย่ารีบโผล่อย่ารีบโผล่ ตำแหน่งอยู่ไหนอะ
หลังหินนั่นแหละ น้ำอย่างนี้เออเตะไปเตะไปขวาขวาขวา
ยิงเลยซ้ำเลยซ้ำเลยผมมี self
ขวาขวา
อุ้ย เตรียมรีบเกิดเตรียมรีบเกิดนี่หน้าผม
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โห self ขึ้นอีกยิงมันยิง
เออ
เฮ้ย
มันเลยสวย
เลือดไปเหลือนิดเดียว
อะไรนะวะ
เฮ้ย
โอ้ยผมลุกขึ้นมายิงปุ้งสองนัดไม่ตายเลย
เออ
ผมแม่งกระตูสุดใจงั้นนะ
จังหวะเมื่อกี้ก่อเกิดไม่ใส่แม่งแล้ว
ตอดไปเยอะ
ได้กูเดบิวเยอะแล้ว ผมขึ้นมายิงมันไม่ถึง3 นัดอะตายเลย
แต่ภูมิเราเสียเปรียบเนี่ยเราได้เยอะกว่าคนเราเยอะกว่า
อืม
ยังได้ยังได้
มันมีคนใจร้อนไอตัวนั้นอีกตัวใจร้อนรีบลงมา
มันรีบลงมาเอาอ่ะเออ
ที่โดน
เฮ้ย
ยิงตายอ่ะ
ถ้ามันอยู่สองคนนี่ขึ้นยากอยู่นะ
ผมมายิงผมมาแกล้งโผล่ไป ผมแกล้งโผล่ไปยิงมันแล้วมันคงเห็นว่าเฮ้ยมันอยู่ต่ำกว่าอะไรเงี้ยไปแบบไปดักยิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใจร้อน
อืม
ไปร้อน
รอเสียรอเสีย
คุณเอ็มยิงหลังมาซ้ำไม่เลยผมซ้ำเรียบร้อย
ใจร้อนนอนวัด
ผมก็ตกใจเลยผมรู้ว่าคุณเอ็มเว้ยโผล่มาไอ้เหี้ยชุดม่วงนี่หว่าเพราะว่าผมเล็งมันอยู่เมื่อกี้ไง